เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา spoil อัปเดต All Star นะครับ Developer เขา spoil มาคือ DO 6 ดาวนะฮะ DO Over Heaven นะฮะอาจจะเป็น DO Over Heaven ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเขา spoil มาอย่างเงี้ยคือมันจะเป็น 100%แล้วนะฮะว่า DO มันจะมาในอัปเดตหน้านะคุณผู้ชม ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีแล้ว แล้วก็จะมีอะไรนะซามัสหรือว่าจะเป็นโกคูแบ็คพิงนะฮะก็ ถ้าทุกคนเห็นคิดเห็นยังไงว่ามันต้องเอา 5 ดาวมา EVO หรือว่าจะเป็นตัว Legendary ในตู้หรืออะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น spoil ใหม่ น่าจะ100%นะ เพราะว่าเวลาเขาทำตัวเขาจะทำตัวมาก่อนแล้วเขาก็ค่อยมา spoil ให้น้องๆดูนะฮะ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าเชื่อถือได้ก็คือเป็น King Luffy นะฮะนี่ ก็พี่จะให้เครดิตเขาคือ King Luffy นะครับ สามารถไปกดติดตามเขากันได้นะฮะ King Luffy เลย ก็เมื่อเช้าเห็นเขา live stream ด้วย แล้วก็ เขา spoil มานี่ เขาเคยลงคลิปด้วยว่า เขาเคยลงคลิปว่าเขาจะเขาเรียกว่าอะไรเขาทำไปแล้วเขาเคยทำคลิปไปแล้วว่าผู้ชมเนี่ยเห็นปะ เขาเคยทำคลิปเว้ยนี่ ประมาณนี้เลยเท่มาก ก็น่าจะเป็น DO Over Heaven นะ เพราะมันมี 5 ดาวแล้วว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยอาจจะเป็น 6 ดาวแล้วจะเป็น น่าจะ100%นะว่าจะมานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอติดตามกันละกัน โอเคก็ถ้าใครอยากดูคลิปอยากรู้อะไรก็สามารถไปติดตาม King Luffy กันได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แค่มา spoil เฉยว่าจะมี DO มาแล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง PATTAMAONE ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบ DO 6ดาวหรือว่าไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะว่ามันจะเป็นตัว Legend ที่เอาไว้สุ่มหรือว่าจะเป็นตัว EVO นะครับ ก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์กันด้วย แล้วก็เย็นนี้พี่มี live stream นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดู live stream พี่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกของกันเหมือนเดิมนะฮะ ช่องพี่แชมป์ชอบแจกของกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าคลิปหน้ามีอะไรหรือว่าถ้ามี spoil อะไรอีกเดี๋ยวพี่จะเอามาทำให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการ support ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเล่นเกมให้สนุกครับ อย่าให้เกมมาเล่นเรานะฮะ โอเคครับบ๊ายบายครับ